อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งครับพี่น้อง โอ้อากาศร้อนมากเลย โอ้ <laughs> ปาตู <laughs> โดนแกล้งกันได้ครับ <laughs> ปาตุงโดน <laughs> เอา <laughs> โมวะ ส่วนหัวหน้าโจรก็เล่นอะไรไม่รู้ครับดูฮะ เอาปาตุงรีบวิ่งปาตุงรีบวิ่ง โอ้โหเอามือไปกดขี้เลนดูฮะ เอาเอาเอา เอา <laughs> เอา ทำทุกวิธีทางพี่น้องที่จะแกล้งครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้โหโห ยังครับยัง รอสวิงครับรอสวิง ดูการขี้เล่นของหัวหน้าจรดพี่น้อง อาจจะเอาใครนี่ จะเอาปลาตุงหรือจะเอาใคร ต้องรีบหนีครับรีบหนี เอาแล้วครับ เออ โอ้ โดนครับปลาตุงโดนเต็มเต็มฮะ ไปแล้วครับไปแล้ว ยิ้มเลยครับหัวหน้าจรดเปิดประตูมายิ้มเลย หัวหน้าโจรยิ้มเลยครับ โอ้หัวหน้าโจรฝัง ฝังขี้เลนตรงนี้ ดูฮะ ยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่เลยได้แกล้งปลาตุงนะ ตอนนี้ก็กำลังเอาดินแห้งครับ อ่าไล่ดินแห้งก่อนนะฮะ เอาดินแห้งลงไปทำทางนะครับ โอ้คันนี้ไปใส่ปลายไทเทไหมเสียงทำไมมันดังแปลกๆนะครับเจ้า อ่า ใช้รถไถสองคันนะฮะ วันนี้ แล้วก็ แมคโครสองครับสำหรับทีมงานเรืองแสงนะครับ โอ้เจ้ารถสีสวยๆนี่เจอขี้เลนเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้สีเงามากเลย เจอขี้เลนแล้ววันนี้ โอ้ยเสียงดังแปลกๆครับ เจอแดดสีเงามากเลยฮะคันนี้ อ่าสำหรับรถของหมอตาลนะพี่น้อง สีเหลือบเขาเรียกว่าสีเหลือบครับเหลือบม่วงอ่ะ สวยอยู่ สีนี้นะครับ มาเจอกับเจ้าฮิตาชิครับ ใหม่เจอใหม่ครับพี่น้อง ใหม่เจอใหม่ เอาไป โอ้เสียงเจ้ารถไถ จันเดียคันนี้ทำไมมันดังเสียงแปลกอ่ะ โอ้โห โอ้ล้อฟรีนะครับ ไปแล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาฮะ <laughs> ปาตุงจ้องวิ่งครับ <laughs> ปาตุงกับหัวหน้าจรถเจอกันที่ไรเอาทุกเที่ยวนะครับพี่น้อง เอาทุกเที่ยว นี่ฮะ ต้องเอาดินแห้งๆไปลงก่อนนะครับ ลงทำทางขึ้นครับตรงนั้น โอ้ เสียงเคาะตูดครับดังแรงมากเลยหมอตาล อ่ะเจ้าเหลืองอารามมาช่วยฮะ มาช่วยเอาดินแห้งไปนะครับ อ่าเอาดินแห้งไปทำทางก่อน เพื่อที่จะทำการวิ่งนะฮะ อ่า โอ้ แม่ เจ้าชายบ้านนาครับชายบ้านนาแม่ตูดกระดกเลยครับ อ่ะเต็มแล้วฮะ โอ้ เสียงไหม จริงๆเราเหยียบเสมอเสมอไปก็ได้ครับแต่ว่า อ่า มันเคยชินครับ มันเคยชิน โอ้พอพอพอ พอจอดจอดจอด เอายังไม่จอดอีก โอ้ยนานๆจะได้มาดันทีบอลูกพี่ ดูครับ นายโจทำอะไรตอกสลักวะ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ายังอยู่ที่สระหลวงห้าไร่ของทีมงานเรืองแสงนะครับ ตอนนี้ก็ทางด้าน อ่ารถไร้สังกัดก็มาทั้งสามนะพี่น้อง โอ้ย เจ้าเหลืองอารามงามเทนี่ รถเขาไม่ติดแต่ว่ามันติดนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ จริงๆเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ